สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเหมียวจะมาสอนในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ หน่วยการเรียนที่ 1 ศาสนาของเรา เรื่องที่ 3 ศาสนิกชนที่ดี เด็กๆมาทราบวัตถุประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ ข้อ 1 บอกชื่อและความสำคัญของศาสนสถาน ศาสนวัตถุ และศาสนบุคคลของพระพุทธศาสนาได้ ข้อ 2 ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อศาสนสถาน ศาสนบุคคล และศาสนวัตถุได้อย่างถูกต้องค่ะ เด็กๆมาดูภาพนี้กันค่ะว่า ชาวพุทธถ้ามาเวียนเทียนที่วัดในช่วงเวลาค่ำๆแสดงว่าเรากำลังปฏิบัติกิจกรรมตามภาพในวันสำคัญวันอะไรบ้างคะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับคำว่าศาสนสถานและวันสำคัญทางศาสนาค่ะ ศาสนสถานก็คือ สถานที่ที่เด็กๆจะสามารถไปทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละศาสนาค่ะ ส่วนวันสำคัญทางศาสนาในการทำกิจกรรมทางศาสนา มีวันสำคัญทางศาสนา ศาสนิกชนเราจะระลึกถึงวันนั้น เราจะปฏิบัติตนต่อศาสนสถานและการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาให้เหมาะสมและถูกต้องสวยงามค่ะ ในหน้านี้คุณครูจะยกตัวอย่างศาสนสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาของศาสนาต่างๆนะคะ ไปที่ข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 ก็คือวัด ชาวพุทธเราจะใช้สถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา ข้อ 2 เรียกว่ามัสยิด ชาวมุสลิมจะใช้สถานที่นี้ปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาค่ะ และข้อ 3 เราเรียกว่าโบสถ์โบสถ์เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมของศาสนาคริสต์นะคะ เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถาน ข้อ 1 เด็กๆต้องรู้จักดูแลรักษาความสะอาดในบริเวณศาสนสถาน ข้อ 2 ไม่ทำลายศาสนวัตถุหรือสิ่งของภายในศาสนสถาน ข้อ 3 ร่วมกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังเพื่อบำรุงศาสนสถาน ข้อ 4 เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่จัดในสถานที่อย่างเหมาะสมนะคะ เรามาทำความรู้จักกับวันสำคัญทางศาสนาต่างๆกันค่ะเด็กๆ เริ่มที่ 1 วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 2 วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า 3. วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมปฐมเทศนา 4. วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า 5. วันคริสต์มาสจะตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนั่นเอง และ 6 เดือนรอมฎอน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนของการถือศีลอดของชาวมุสลิม ก็คือศาสนาอิสลามนะคะเด็กๆ เมื่อเราเรียนจบแล้วคุณครูขอฝากกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำหลังจากการเรียนรู้นะคะ ข้อ 2 ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลวันสำคัญทางศาสนา โดยการใช้ปฏิทินหรือแหล่งข้อมูลอื่นๆ เพื่อมาบันทึกคำตอบนะคะ ข้อ 3 บอกกิจกรรมที่เคยปฏิบัติในวันสำคัญทางศาสนามา1วัน จะเป็นวันใดก็ได้นะคะ ให้เด็กๆยกตัวอย่างแล้วก็บันทึกข้อมูลนำส่งคุณครูประจำชั้นได้เลย แล้วพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูจะมีคลิปมาเฉลยว่านักเรียนนั้นจะตอบได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ